อุ
พูน
้ ยอุ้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 ยพี่น้องอุ้ยเนี่ยอุ้ยใบใหม่บ้าง <laughs> ใบใหม่บ้าง โอ้ยมาแล้วหนุ่ยมาแล้ว
อุ้ยป่ายังสวยอ่ะ
มาแล้วนุ้ย ได้ขายเฮ็ดละค่ะ
อุ้ย
เออไปไปเดี๋ยวป่าไป สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เขาโคกเขาป้าคือเก่าละค่ะมื้อนี้น้องมื้อนี้สาวหนุ่ยมีน้องอั้นเด้อค่ะกำลังสิว่ามื้อนี้น้องหนุ่ยมีพี่อั้น <laughs> มาถ่ายให้น้องจัดเปิดกับน้องอิงเขาดูแลกันเองอยู่บ้านค่ะไปเมืองค่ะว่าหนุ่ยสิมานบ่มานนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยเด้อค่ะไปเอาเลยกับมานเลยค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ยสองไข่อุ้ย เห็นบ่กำลังเป็นไข่เลยอตุปิ นี่ อันปิดก่อนให้ป้านี่ บ่อุ้ยว่าแต่ไข่เป็ดไข่ห่าน มึงพี่น้องไข่ใหญ่แห้ง นี่อีกไข่หนึ่งค่ะ นี่ หนุ่ย หนุ่ยบ่ได้เคลียร์เด้อพี่น้องหนุ่ยเอาแต่ที่ว่ามันเห็นตาบ่อยากเคลียร์นะ ถ้าว่าเคลียร์นี่ก็ย่านเสือเห็นมันตายแดดมันหอนแห้งมึงค่ะ เฮ็ดอย่างงาม นี่ยะ หนึ่งดอก อุ้ยไม่ลูกมันนั่น สองดอก สามดอก นี่นี่ยะว้าวเพิ่งอีก โอ้ยยะ
อุ้ยอะ
เห็นบ่
เห็น ดอกใหญ่แห้ง
อุ้ย อู้ไปทางปุ่นนะหนู นี่ มีแต่รุ่นนี้ล่ะ <coughs> อุ้ยคุจ้อย อุ้ยนี่ไข่มัน ถึงบ่เอาปิดไม้ก่อนก็ได้ ทำนี่ก็เอาได้ถ้าบ่เอาก็มีคนมาเอาคือเก่าแหละพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ <laughs> ดอกบักใหญ่เลยดินก็แห้งๆ เอออัญชลีเห็นเห็ด <laughs> โอ้ยหนูยะ หัวแต่ออก เนาะ งาม งามหนู เอ้ย พี่น้องคนอีนู่นเอ้ย อาจต้องกิน ดอกม่วงจังใดตัวจังบ่เห็นเห็ด มึงดอกนี้ก็งามแล้วหนูยะ อื สวยมาก น้อง แน่บ่เห็น เหยียบมึงค่ะ เมื่อวานบ่เห็นพี่น้อง บ้านเลย เออ เก็บเลยหนู อุ้ยให้ป่าทายน้ำแน่
นี่
อู้เมื่อวานบ่เห็นเนาะ เอ้าเห็นเริ่มออกแล้วพี่น้อง อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้อง อุ้ยปักยางงาม อู้หอมแท้ นั่นดอกนึง
อีป้า
อุ้ยนั่นป่าอีกแล้ว
ป้า โอ้
ป่าป่าป่าอยู่เว้ยอู้พุ่นดิ
นั่นน่ะอุ้ยป้ายะพ
อุู้
น
ยอุ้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 ยพี่น้องให้อุ้ยเนี่ยอุ้ยใบใหม่บ้าง ใบใหม่บ้าง โอ้ยมาแล้วหน่อยมาแล้ว
อุ้ยป้ายังสวยอ่ะ
มาแล้วนุ้ย ได้ขายเฮ็ดละค่ะ
อุ้ย
เออไปไปเดี๋ยวป่าไป อุ้ย โอ้พี่น้อง เห็นบ่ อืม โอ้ยยังสามดอกพี่น้อง แบบงามเลย โอ้โห กำลังจูมนะคะ ป่นเข้าไข่ต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห น้องอันตัดขาด้วยค่ะ น้องอันนั่งตัดขาให้ป่า นั่งปันมือเผา อุ้ยเห็นอีกแล้ว อ้าวบ่แม่นวันหนุ่ยว่าตัดขาเด้อค่ะผู้ตัดขานั่งตัดขาให้อยู่นั่นอีกแล้ว โอ้ย โอ้พี่น้องเฮ็ดกำลังออกนะ นี่ เออห่วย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  อุ้ย ตายหย่อนอีหนุ่ยตัวนี้ โอ้ย ข้างในพี่น้อง เอาหย่อนสันแด อุ้ยหนึ่ง นี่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  หลังต้นไม้ หลังต้นไม้เอ้าจ๊ะเอ๋นี่ คุณค่ะ นี่ ไต่ขี้กันเยอะ แต่ว่าไต่ขี้กันเยอะนี่หลายคักเด้ อุ้ย นี่ โอ้ย โอ้ยแปดแปด แปดติดดินแอดแปด เหยียบ เหยียบจนสิ้นอุ้ย อุ้ยให้อุ้ยอีกนะ โอ้ย พี่น้อง นี่ เอาโอ้ย นี่ เอา นี่ เก็บมากองไว้ก่อน ใบใหม่มันแห้งหลายเด้อหนู หนูยางระวังเด้อ ระวังหยังหูบ่ ระวังเหยียบเห็ด นี่ โอ้ สลีมันอุ้ยแม่พี่น้อง ตกใจมันเบิด โอ้ย โอ้ยหมานหมานหลายกับมือสั่นด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่เป็นไร นี่ โอ้โห โอ้โหมีเล็กๆด้วย ปิดไว้ก่อน อิว อิว อ้าว หนึ่งดอก อุ้ย ล้ม สองดอก สามดอก เห็นอยู่ทั้งปีดอกนึงพี่น้อง โอ้ย มา
ยืนอยู่ต่างนั่นว่าเห็น
เออหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง ว้าว หนึ่งดอกค่ะ พูนค่ะ แล้วก็พูนค่ะ นี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ
อุ้ย
อุ้ ย
ป้า พูน
โอ้ยพ่อแม่นเฮ็ดปวกอยู่เว้ย นี่เอาก่อน เอาดอกนี่ค่ะ เฮ็ดหยังอัน
เห็ดปวก
อีลีนะ
แม่มันเป็นสีขาวๆแหม
นั่นอีนี่ก็ตัวไปแล้วด้วยดอกนึงพี่น้อง นี่ไปจิตกไงขาไหมค่ะขาเอาลูกหน่อยเขาขึ้นมาพี่น้อง นี่พอ โอ้ยละบ่ได้เคลียร์เด้อค่ะ บ่อยากเคลียร์ ย่านเสือมันใต้แดดโอ้ ว้าวเร็วอีนุยเอ้ยอีนุยทับเฮ็ดอืมอีกดอกนึง เฮ็ดแนวนี่เพิ่นก็อยู่ดำๆเด้อพี่น้อง มันก็ เฮ็ดผึ่งไต้ไก่ ท้องยังดีอยู่ นี่ค่ะ เอ้าเห็นอยู่วังหนึ่งนี่ดอกหนึ่งไปทางใด นี่ นี่ค่ะ โอ้ท้องยังงามอันมันตาลายพี่น้อง มันแนมเห็นมันแนมเห็นใบใหม่เป็นเห็ด มันก็เอิ้นหน่วยว่าซั่น มันก็ตื่นเบิด ใบใหม่เด้อพี่น้องนี่พี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลยนี่ บ่พากันเห็น บ่เอาดอก พี่น้อง เมื่อวานนี่ ยายสุเพียนมากลอีนู่นในป่านี่เด้อค่ะ บ่เห็นเห็ดติน้อ พุ่นพุ่นพุ่น เอ้าเดี๋ยวหนุ่ยสิเก็บล่ะค่ะ อ๋อ ออกอยู่เด้อบ่แม่นบ่ออก นี่ อีกดอกนึง
อุ้ยนี่ได้ปลาน้ำขอน
งามคือหยังนี่ มึง ค่ะถือว่า เสาร์นี้เอาซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง นี่เห็นแล้วคะ ถือว่าหมานเติบหนึงละค่ะ ไปประท่านขบถูกไม้ดอกค่ะแต่ว่า นี่ค่ะ เมื่อยแห้งละค่ะ เดี๋ยว ช่วงบ่ายค่ะพักผ่อนนิดนึงเดี๋ยวช่วงบ่ายขึ้นมาใหม่หรืออาจจะเหตุอย่างอื่นนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนุ่ยเสมอทุกมือนี้ก็สู้ค่ะสู้เพื่อลูกนะคะขอบคุณหลายๆอีหลีจากใจค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ